สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะเนี่ย
ได้ลูกแขนแก้ว
ว้าว
แม่หมุนได้ไหมอ่ะ
วิสวยจังเลยอ่ะ
แม่หมุนได้ไหมน่ะ
เห็นไหมคะน้องพิมพ์ทำอะไรทำคะน่ะ
ลูกลูกแก้วกับฝากับลูกแก้วนี้กับลูกแก้วหนึ่ง กับลูกแก้วนี้
นะคะ โอ้ สวยจังเลยเอาหมุนสิ ว้าวนี่ทำเป็นลูกข่างได้ด้วยนะคะ อันนี้เขาคิดเองเลยนะคะเนี่ยแต่ว่า ให้ เอ่อ คุณแม่กับป๊าป๊าช่วยเป็นคนประกอบให้นะคะ
แม่จ๋า
เขาคิดเองค่ะเขาใช้เนี่ยนะคะ
แม่จะเอาไปต่อตรงนี้
จานสีนะคะเขาไปเห็นมาในบิ๊กซีแล้วเขา เขาซื้อมาเลยค่ะ ซื้อมาแล้วก็เขามี
ซื้อมาจากไหน
ลูกแก้วนะคะเขาก็เอาลูกแก้วบอกให้ ป๊าติดให้เอาฝามา จะเป็นฝาเครื่องดื่มฝาโซดาหรือว่าฝาอะไรก็ได้นะคะเอามาติดตรงนี้นะคะแล้วเขาก็บอกให้เอาลูกแก้วติดตรงนี้แล้วก็ติดตรงก้นอุ้ยร่วง
ฝาโซดา
แล้วก็ติดตรงนี้นะคะตรงนี้ให้มันหมุนได้นะคะร่วงไปอันนึงแล้วอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ติดให้ใหม่แล้วก็ใช้กาวติดนะคะ แล้วก็ เขาก็เอามาหมุนแบบนี้นะคะเขาก็ทำเป็นลูกข่างนะคะ แบบนี้นะคะเอาน้องพิมพ์ลองหมุนสิลูก จะหมุนได้ไหมแล้วก็ยังหมุนได้นะคะมันหลุดไปหนึ่งลูกเดี๋ยวคุณแม่จะเอากาวมาแปะให้นะคะ
เดี๋ยวปากกาน่ะ
เดี๋ยวค่อยแปะก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยแปะ
ปากกาแปะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแปะครับน้องพิมพ์ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กเองนะลูกนะอันตรายนะครับเดี๋ยวคุณแม่จะทำให้มา หันหน้ามาดูก่อน นี่ ลูกข่างจานสีกับลูกแก้วใช่ไหมคะ ใช้จานสีนะคะ เจ๋งมากเลยค่ะ
จะติดกาวให้หน่อย
ครับเดี๋ยวคุณแม่จะซ่อมให้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปซ่อมลูกข่างให้น้องพิมพ์ก่อนครับบ๊ายบาย